ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้นใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้น ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ในดอนป่าเปือย ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้น ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้น ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้นอยู่ในดอนป่าเปือย ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้น ใบกล้วยใบนี้เกิดอะไรขึ้น ใบอื่นเงียบๆเห็นไหม นี่คือความแปลก มันเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น อ้าวเห็นแล้วเห็นแล้วหยุดเลยหยุดเลยครับหยุดเลยครับเห็นแล้วครับ เห็นแล้วเห็นแล้วครับ สาธุหยุดเลยครับหยุดเลยครับหยุดเลยครับหยุดหยุดสาธุเห็นแล้ว ลูกเห็นแล้วลูกเห็นแล้วหยุดเลยครับ ลูกเห็นแล้วครับลูกเห็นแล้วลูกเห็นแล้วหยุดเลยครับหยุดเลยหยุดเลย หยุดเลยลูกเห็นแล้วครับลูกเห็นแล้วไม่ต้องสร้างความแปลกประหลาดครับ หยุดเลยครับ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  สาธุสาธุหยุดเลยครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์เห็นแล้ว หยุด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  หยุดครับหยุดหยุด ยังไม่หยุดหยุดหน่อยครับหยุดหน่อยหยุดหน่อย